สามีเนี่ย ไปทำงานแล้วค่ะ
พี่เลียวจะไปทำงานแล้วค่ะลูกเอ๊ะ นั่งเฝ้าพี่ชายแต่งตัวเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะมิเลีย <laughs> พี่ลีโอไปทำงานแล้วกลับดึกค่ะวันนี้ พี่ลีโอกลับดึก หืม บาย บาย พี่ไปทำงานนะคะ
ให้พี่ไปทำงานก่อนนะคะ อยู่ โอ้
น้องอเมียครับ
พี่ชาย
อามิเลียจ๋า พี่โอไปทำงานแล้วค่ะ
อาเมเลียลูก พี่ไปทำงานค่ะ
พี่โอไปทำงานนะคะ
ให้พี่ไปทำงานค่ะ
บาย โอเค บายบาย
ไปแล้ว พี่ไปทำงานแล้ว นี่ค่ะ ยังไงเอ่ย ใครทำเลอะคะ ฮะ ใครทำเลอะเอ่ย ไม่ต้องเลย ไม่ได้นะคะ จับไม่ได้แล้วนะคะลูก ไม่ได้ค่ะ อามิเลีย no อามิเลีย no ฟาปาซามาเบล ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนุชให้ดู ต้นไม้ที่เคยอยู่ด้านนี้ค่ะ เล่นดินที่อยู่ตรงนี้ออกหมดเลยค่ะ ก็เลยต้อง <laughs> เก็บทำความสะอาด โอเคไปค่ะ เดี๋ยวแต่งตัวออกไปข้างนอกกันนะคะ อุ๊บ อุ๊ย ยังไม่หายเหรอลูก ยังไม่หายน้อยใจเหรอคะ ป๊าป๊ารักหนูนะ แม่นุชก็รักหนูค่ะ นะเดี๋ยวรอพี่ลีโอกลับมาแล้วไปหาพี่ลีโอกันนะคะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมนะคะอันไหนอันไหน อันไหนอันไหนคิดถึงพี่ลีโอใช่ไหม เอ๊ะคิดถึงพี่ลีโอใช่ไหมคะอันแน่ เดี๋ยวไว้พี่ลีโอกลับมาแล้ว ลงไปหาพี่ลีโอกันเลยนะคะ เอานะมาผลไม้ไปให้พี่ลีโอ ให้ทานผลไม้เย็นๆ ดื่มน้ำเย็นๆ ชื่นใจเลยฮ่าย เอ๊ เราป๊าป๊ากันค่ะ
Well, paint yourself a different hue. Grab a brush and feel the rush of coloring a different view. And oh, just let go of all the old, 'cause you are gold. Feel the new down in your bones. If you want to feel free, then sing along with me. I think today is a good day. A good day to have a wonderful day.
Est-ce qu'elle dort encore, là?
Oui, baby
Ouais.
and you หลับปุ๋ยค่ะลูกสาว ตอนแรกนะคะว่าจะพาน้องอเมเลียไปเล่นที่ไอเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ water game อะค่ะ แต่หลับซะก่อนค่ะ หลับมาสักประมาณจะสองชั่วโมงแล้วค่ะ ก็เลย <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้ เพราะว่าอากาศมันฝนจะตกด้วยค่ะตอนนี้ เมื่อเช้าค่ะ อย่างที่แม่นุชถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ คือเล่นดินในกระถางต้นไม้ค่ะทุกคน <laughs> เอาแบบเอาไอ้ที่เหมือนกับว่าของเล่นเขาอะค่ะ มาตักตักในกระถางแล้วก็ดินแบบเลอะไปหมดเลย เพราะว่าแม่นุชลงไปเอาไอ้เนี่ยค่ะ <laughs> ลงไปเอาของข้างล่างที่จะเอามาทำกับข้าวอะค่ะ ตอนเช้า แล้วทีนี้พอขึ้นมาอีกที โอ้โห ดินเต็มเลยค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นเอง <laughs> พอป๊าป๊าเขาออกมาเห็นว่า อ้าวโห เล่นอะไรเนี่ย ก็เลยมีโดนดุไปค่ะ ป๊าป๊าดุไป แต่เป็นการดุที่เหมือนกับว่าพอดุเขานะคะ แต่ตอนที่ป๊าป๊าดุอะค่ะ แล้วก็ตอนที่เขาไอเนี่ยค่ะ เล่นดินนะคะ แม่นุชไม่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ ยังยังเสียดายเลย ยังมาคุยกับคุณลีเลยว่า อุ้ยน่าจะน่าจะถ่ายวิดีโอไว้ ตอนที่ป๊าป๊าดุนะคะ แบบนั่งนิ่งเลยค่ะ นั่งนิ่งเหมือนแบบตัวเองทราบว่าตัวเองทำผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่นุชกับป๊าป๊าก็จะบอกเขานะคะว่าตรงนี้เล่นไม่ได้นะคะ เป็นดินเล่นไม่ได้มันเลอะอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบจะไม่เข้าใกล้ แต่ว่าคือไม่มีใครอยู่ไง <laughs> ก็เลยจ้ำใส่เลยค่ะ
Why be so lost and alone when we can feel that summer glow?
อุ๊ย เดี๋ยวแม่เอาดอกไม้ให้แป๊บนึงค่ะ อ่ะ นั่งแป๊บนึง เดี๋ยวแม่เอาดอกไม้มาให้ อืม นี่ ไหนนี่ใส่ตรงนี้ เฮ้ย อียา อึ๊บ ไหนคะ อู้ยทานไม่ได้ค่ะไหน ว้าทานไม่ได้ค่ะ อุ้ยนี่นี่นี่ โนทานไม่ได้ค่ะ เอ้ยนุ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 ย ทานไม่ได้ค่ะ จ๋า นุชก็จะบอกเขาว่าดอกไม้หรือว่าหญ้าอะไรที่หล่นจากดินนะคะคือทานไม่ได้ค่ะเขาก็จะจะจ้ำ เอ้ย ซังบงหอมจังอ้ายหอมจัง อืม ตอนแรกเห็นฝนจะตกค่ะแต่ว่าตอนนี้อือหอมจังค่ะแต่ว่าตอนนี้อากาศดีแล้วค่ะเดี๋ยวพาเขาไปที่ อืมไปไปเล่นที่ water game อะค่ะไปนะคะ อุ๊บไอ เอ้ยนั่งตักแม่เหรอคะ อ้ายสังบอง โอ้ติดตรงนี้ ไหน ไหนสักเอ๊ะดอกไม้ ไหนแม่ ดอกไม้มาทัดผมไหม ดอกไม้มาทัดหูหน่อยค่ะโอ้โหสวยจังเลยค่ะ ไปลูกปะ ป๊าป๊าเสร็จแล้วมั้งปะไปในบ้านกันค่ะ
The world is ours, but don't mean we can't take it slow. If you want to be free, then sing along with me. I think today is a good day. A good day to have a wonderful day. I think today is a good day. A good day to have a wonderful day. It isn't what you see, but what you choose to believe. If you want to feel free, then sing along with me. I think today
อ่า
is a good day. A good day to have a wonderful day. I think today is a good day. A good day to have a wonderful day.